เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็ชวนน้องๆนะครับ ทั้ง 6 คนนะ ตอนนี้มีอยู่ 6 คนนะครับ มาแข่งวิ่งกันนั่นเองนะครับ ซึ่งผู้ชนะนะฮะก็จะได้รางวัลตัวนี้ไปนะครับ ส่วนคนที่แพ้รายต่อมาเดี๋ยวผมก็จะหาตัวรางวัลอื่นๆ ให้แล้วกันเนาะ และก็ลดลำดับลงมานั่นเองเนาะความแรงนะครับ ก็นี่นะฮะผมได้คุยรายละเอียดกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็จะคอยวิ่งดูนะครับ วิ่งดูน้องๆนะฮะว่าจะมีใครแอบวาร์ปหรือเปล่านะครับ ก็คือใครแตะกล่องทองก่อนนะครับ คนนั้นชนะนะ เหมือนตอนที่เราแข่งสเก็ตบอร์ดกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เดี๋ยวพิมพ์บอกน้องๆก่อนนะครับ พร้อมนะครับ5นะครับ4นะฮะ3นะครับ2นะฮะ1ไปเลยโอ้โหเอาละครับ ตอนนี้ยังไงฮะ ยังไงครับ เซาคิงนำมาอีกแล้วครับ เซาคิงเบคอนนะฮะ พิชิตแล้วก็มีน้องคนนี้นะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย triple damage มาหมดอะไรตอนนี้นะกำลังอัดคลิปอยู่ แล้วครับโอ้โหน้องคนนั้นเน็ตช้าหรือเปล่านะล้างท้ายกันเลยทีเดียว เอาละครับใครจะได้ที่หนึ่งฮะ ใครจะได้ที่หนึ่งมาลุ้นไปพร้อมกันครับทุกคน แต่ผมกะจะให้รางวัลทุกคนนะครับโอเคแต่ว่าจะ มีความแตกต่างกันนิดนึงนะ มาดูกันครับ โอ้คนนี้โอ้โห <laughs> คนนี้น่าสงสารมากเลย เฮ้ยดูเหมือนจะเป็นซอลคิงนะทำไมซอลคิงเนี่ยรอบที่แล้วแข่งบอร์ดกันใช่ไหมซอลคิงก็ได้ที่หนึ่งนะครับ โอ้โหทางค่อนข้างยาวไกลเลยทีเดียวนะครับเนี่ย โอ้โห มาครับมาครับตามมาด้วย WQASV นะฮะ เอาละครับตอนนี้อยู่ อะไรนะกราเซียแล้วนะครับเข้ากราเซียแล้วนะฮะ เข้ากราเซียกันแล้วจะมีใครติดกำแพงอะไรหรือเปล่าครับ พิชิตพิมพ์อะไรครับพิชิตล้างอยู่นู่นนะฮะไม่ <laughs> พิชิตบอกไม่นะครับ โอ้โหเหมือนจะเป็นซอลคิงจะได้ไปนะฮะตัวที่เราแจกก็คือตัวนี้นะครับผม404 Demon นะครับ Mythical Rainbow นะฮะ ตัวแรงตัวแรงตัวแรงของ patch นี้กันเลยทีเดียวนะฮะ มีคนเริ่มจะพิมพ์ท้อแท้ใจกันแล้วนะฮะตอนนี้ ผู้ชนะน่าจะเป็น ผมต้องตัดสินนะครับเนี่ย เซาคิงนะฮะโอ้โหเฉียวเฉียดเลยอะ โอ้โห <laughs> มีเคมหนึ่งแล้ว เอาแล้วครับ เอาละฮะใครที่เท่าไหร่กันบ้างเนี่ยดูไม่ทันเหมือนกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอคุยกับน้องๆสรุปลำดับกันสักครู่หนึ่งนะครับผม ผมก็จะพิมพ์บอกใครที่เท่าไหร่กันบ้างยืนเรียงใครที่ เท่าไหร่กันบ้าง นะครับ ยืนเรียงเลยแจกทุกคน แจกทุกคนนะครับนี่ เอาละครับผมสรุปแล้วกันเนาะที่1 2คนแล้วกันเนาะนะครับ ที่1 2คนเลย โอเคเดี๋ยวผมจะให้ซอฟคิงก่อนแล้วกัน แล้วก็ตามด้วยน้องคนนั้นนะฮะ มาครับแจกซอฟคิงกันก่อนนะฮะ รับไปครับ นี่404 Demon นะฮะ โอเคตอนนี้วุ่นวายมากไม่รู้ใครที่เท่าไหร่ที่เท่าไหร่นะเอาเป็นว่า แล้วก็น้อง WQ นะฮะผมก็ให้ด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าถึงใกล้ๆกันเลยนะเอาไม่เป็นไร เอาไปด้วยนี่ <laughs> นะครับ แจกเลยแจกเลย นะครับ โอเค แล้วก็คนอื่นๆนะฮะ คนนี้ WQ โอเคได้แล้วครับ โอเคจ้า ต่อมาใครเนี่ย1678ป่ะ1678นะครับ เอาซันตาพอไป เอาซันตาพอดาร์กไปนะครับ โอเค ต่อไปใครเดียเบคอนใช่ไหม เอ้ยหรือว่าเจ้าตัว RW อะไรนั่นอ่ะ RW ด้วยอ่ะ ให้เหมือนกันแล้วกันนะ นี่โรยัลซะด้วยเอาไป เอาไปครับเอาไป นี่ ต่อไปใครเนี่ย อ่ะเบคอนแล้วกันนะ เบคอน เบคอนรับด้วย โอเค อ่ะ เอาซันตาพอลไป แล้วก็เหลือพิชิตนะครับเหลือพิชิตอีกคนนึง โอเค แล้วก็คุณพิชิตนะฮะ เขาปิดเทรดอยู่นะครับ ปิดเทรดด้วย น้องเขาบอกว่าเพิ่งดูคลิปมามีผู้ติดตาม554คนแล้วผมก็ขอบคุณมากเลย นะครับเปิดเทรดด้วยครับเดี๋ยวพี่เนี่ย จะให้ รางวัลนั่นเองนะฮะอ่ะรับไปฮะซานตาพอลนะฮะ โอเคมีน้องถามว่าชื่อช่องพี่ชื่ออะไร torry สไนเปอร์นะครับที่เสื้อเลยนะเดี๋ยวให้น้องเขาดูเสื้อนะครับ ที่เสื้อพี่เลย นี่นะครับ โอ้โหแจ๋วมากเลยน้องบอกเดี๋ยวไปกดติดตามให้ขอบพระคุณมากนะครับ <laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวพิมพ์บอกก่อนนะมันพิมพ์ในนี้ไม่ค่อยได้นะครับชื่อช่องผมนะ ต้องพิมพ์แบบห่างๆแบบนี้ครับ โอเคนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะฮะผมก็แจกของรางวัลน้องๆเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะทำการปิดคลิปนั่นเองเนาะทีแรกกะจะแข่งกันต่อแต่ว่ามันดึกแล้วเนาะน้องๆเขาก็ไปนอนกันหมดแล้วนะครับก็โอเคนะครับก็เลยไม่เป็นไรนะครับก็จะจบกันแค่นี้นะฮะสำหรับการแข่งรอบนี้ก็สนุกสนานนะฮะขำๆนะครับผม ถ้าชอบยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ